มาส่องน้องแมวค่ะ นางชอบแทะต้น เขาเรียกกัญชาแมวหรือเปล่าคะ นางชอบมากเลย นางนอนเกือกนอนกลิ้งอยู่เนี่ยค่ะ นางรักมาก เขาเรียก เคยได้ยินเขาเรียกว่าต้นกัญชาแมวค่ะ หนีไปซะแล้ว นางอารมณ์ดีค่ะ ดูคลองแสนแสบสิคะน้ำดำปี เห็นไหมคะ ถ้าขวัญกระเรียมมาเกิดพศนี้สงสัยจะว่ายน้ำไปหากันไม่ได้แล้วนะคะ น้ำดำปุ๊บ